สวัสดีค่ะ มาพบกับนักเรียนตุ๊กตาอีกแล้วนะคะ ที่ฟอร์ดสาขากระประพฤกษ์ค่ะ วันนี้เป็นวันที่ สิบเอ็ด นะคะ เป็นวันสุดท้ายของอีเวนต์โชว์รูม Back to School ค่ะ วันนี้ตุ๊กตาจะพามาดูนะคะว่ารถ test ของเราอ่ะมีรุ่นไหนบ้าง และถ้าวันนี้มา test รถแถมยังได้ iPad แล้วก็กระเป๋าไปด้วยนะคะ พากันไปดูเลยค่ะว่ารถ test ของเรามีรุ่นไหนบ้างที่จะต้อง test กัน มาเลย มาเจอกับรุ่นแรกของเราเลยนะคะ ก็เป็นตัว test ของ Ranger Sport คันนี้ค่ะคันนี้จะเป็นสี่คูณสองนะคะ ตอนนี้มีทั้งสี่คูณสองและสี่คูณสี่เลยค่ะ มาเจอรุ่นที่สองของเราเลยนะคะ รุ่นของรุ่นที่สองของเราก็คือตัว Everest Wildtrak สีขาวคันนี้ค่ะ เป็นออปชั่นจัดหนักจัดเต็ม เป็นตัวท็อปของเราสุดๆเลยนะคะ ถ้าลูกค้าคนไหนสนใจในตัว Everest มา test กับตุ๊กตาได้เลยนะคะ ที่ฟอร์ดสาขากระประพฤกษ์ค่ะ วันนี้มี สาม รุ่นนะคะ แต่ลูกค้าเอาไป test อยู่รุ่นหนึ่งค่ะ ก็คือเจ้าตัว Stormtrak สีขาวเหมือนกันนะคะ ตัว Stormtrak สีขาวของเราที่เป็นรถ test นะคะ จะเป็นตัวสี่คูณสี่เลย มาเลยค่ะ โอเค โอเคค่ะ วันนี้เป็นงานวันจัดอีเวนต์วันสุดท้ายนะคะ แล้วคุณลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่อยากมา test รถ หรืออยากมาพบเจอกับตุ๊กตา หรือมาพบเจอกับเซลล์เซลล์หลายๆคนนะคะ มาเลยค่ะ มาที่ฟอร์ดสาขากาลาประพฤกษ์หรือโทรเข้ามาหาตุ๊กตาก่อนนะคะ ศูนย์ เก้า แปด แปด หนึ่ง สาม สอง เจ็ด สี่ เก้า เดี๋ยวตุ๊กตาให้บริการนะคะ แล้วมา test กันเยอะๆนะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า